สวัสดีทักทายจากเกาหลีใต้ค่ะมื้อนี้ทุกคนได้หยังกินข้าวแลงกันเนาะค่ะ ส่วนแหม่มนะ ตื่นมาบ่ทันได้กินหยังเลยค่ะมื้อนี้รู้สึกว่าอยากกินขนมจีนค่ะทุกคนค่ะ ขนมจีนแบบบ้านๆแบบบ้านเฮานะคะขนมจีนซาวน้ำยาซาวพริกผงซาวผงนัวแล้วก็พอดีมันมีผักอยู่ในตู้เนาะค่ะผักเหลือก็เลยว่าสิมาเฮ็ดกินค่ะ เป็นเมนูง่ายๆเมนูบ้านๆแต่ว่าแซ่บเลยค่ะทุกคนค่ะ มาอยู่ต่างประเทศอยากกินหยังก็ต้องเฮ็ดกินเองค่ะ ไปเบิ่งวิธีทำกันเลยค่ะทุกคน ไปเลยจ้า นี่ค่ะทุกคนข้างในกระทะเลยเด้อค่ะ เพราะว่าหม้อมันน้อยค่ะ เปิดแก๊สเตรียมเลยจ้า นี่เป็นไงค่ะ ครัวแม่ก็บ่ได้ใหญ่เด้อค่ะ เป็นครัวน้อยๆระหว่างที่เฮารอให้น้ำมันเดือดเฮาก็มาหั่นตะไคร้ก่อนเนาะค่ะเฮ็ดบ่ยากค่ะเมนูนี่ หั่นตะไคร้กันก่อน ใส่ตะไคร้ใส่ข่าใส่ใบมะกรูดแล้วก็ ใส่น้ำปลาร้าผงนัว กินได้ค่ะบ่ได้หั่นไวหยังเนาะค่ะทุกคนเพราะว่า พื้นที่ในการหั่นน่ะ มันบ่ได้เป็นพื้นเรียบเนาะค่ะเนาะโอ้ยแต่ว่าข่าแม่นมาทุกคนค่ะที่ได้กินมื้อนี้แข็งมากเลยแข็งโป๊กเลยทุกคนเบิ่งค่ะแช่แข็งไว้เด้อค่ะ ระหว่างนี้ก็เอาลงไปเลยค่ะบ่ต้องรอวัยรุ่นใจร้อน เอาลงไปเลยค่ะรอให้น้ำเดือดก็คงสินานโอ้ยโอ้ยได้อยู่ได้อยู่ทุกคนโอ้เสียงดังแท้ล่ะต้องเฮ็ดค่อยๆเนาะเฮ็ดดังบ่ได้ดึกแล้วตอนนี้อุ้ยใส่แค่นี้ก็พอค่ะทุกคนค่ะใส่เพราะมันหอม ใส่ลงไปเลยจ้า ตามด้วยนางเอกของงานค่ะ ใบมะกรูด ใบมะกรูดมันซื้อแบบใบสดมามันสิแช่แข็งไว้อยู่ค่ะ เพราะว่าแต่ว่าหอมมากเลยค่ะทุกคน ต้องแช่แข็งไว้แล้วเพราะว่าเริ่มโซนแล้วเนี่ย ฉีกใบมะกรูดใส่ลงไปเลยค่ะนี่ใบมะกรูดใส่ตู้เย็นไว้เสร็จแล้วก็รอมันเดือดสักพักก็จะใส่น้ำปลาร้าลงไปนะคะทุกคน น้ำปลาร้ากับน้ำปลาร้าของบ้านเฮานั่นแหละค่ะ มาจากบ้านเฮานั่นแหละเริ่มเดือดแล้ว หม้อเดือดแล้วค่ะ แหม่มก็สิใส่พริกแห้งลงไปเลยค่ะ หลังจากใส่พริกแห้งแล้ว แหม่มก็สิใส่น้ำปลาร้าตามลงไปเลยค่ะทุกคน นี่ใส่น้ำปลาร้าลงไปเลยค่ะ นัวมาก โอ้ เห็นบ่ค่ะ กลิ่นนี่หอมตลบอบอวนเลยตอนนี้ ใส่น้ำปลาร้าลงไป ใส่ผงนัวลงไปค่ะทุกคน ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลาย <laughs> แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ อ๋อ อย่าลืมเกลือค่ะ เกลือค่ะทุกคนค่ะ เติมเกลือลงไปนิดนึง แล้วเราก็ค่อยไปปรุงตอนที่ นี่ใส่เกลือลงไปนิดเดียวเนาะค่ะ เดี๋ยวสิเค็ม แล้วก็มาลวกขนมจีนกินได้เลยค่ะ กินกับผักสดแซ่บๆค่ะทุกคนค่ะ เป็นไดค่ะ ตาแซ่บบ่ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ มื้ออื่นแหม่มก็สิมาเฮ็ดคลิป EP หน้าพ้อกันเด้อค่ะทุกคน มาเบิ่งคลิปว่าเฮาจะกินกันจั่งใดแบบใดเนาะค่ะเนาะ พ้อกัน EP หน้าเด้อค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ